ต้องให้เป็นไผตอนนี้ จังสิพอดีต่อความสุขอ้าย ต้องเฮ็ดจั่งใดถึงสิได้ใจ คำว่าฮักของน้องยังบ่พอหรือใด ต้องเป็นไผจังเป็นที่พอใจ แค่ยังฮักอยู่ แค่ยังมีความหมาย หากว่าใจฮักพอบ่ได้น้องสิยอมถอยไป บ่ฝืนดอกเด้อ
ต้องให้เป็นไผในตอนนี้ตีไงไปดูครับผมเพลงนี้หลักๆหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ hi-hat ลักษณะจะเป็น หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ bass drum มาจังหวะที่ หนึ่ง จังหวะอะของจังหวะที่ สอง สาม และแล้วก็จังหวะและของจังหวะที่สี่ช้าๆดูก่อนครับผม one e and a two e and a three e and a four e and a เข้าเพลงดูครับ
แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากฝึกตีกลองชุดด้วยตัวเอง วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับ นั่นคือคลิปการสอนตีกลองชุด เพื่อนๆจะได้ฝึกหัดตั้ง